สนับสนุนโดย โรงเรียนดนตรีศิลยา จันทบุรี เลอแปง สนุกหลากหลายอร่อยหลากรส สถาบันสอนการแสดงเดินแบบเซเว่นเซนส์ โรงเรียนรัสเซียบัลเล่ต์แห่งประเทศไทย อู เอ เอ็ม จี ประเสริฐชัยออโต้คาร์ เบนซ์ชลบุรี จี เอ แอล Fashion Kit น้ำดื่มพาย อาร์ โอ ตราร่มโพแก้ว
ฮัลโหลว่าไงเฮียเกา
สวัสดีครับ sister
มีอะไรอ่ะ
ได้ดูข่าวผมตายหรือเปล่าครับ
เอ๊ะพวกแกเป็นไรเนี่ยอย่ามาล้อฉันเล่นนะ
ผมก็ตายด้วยครับบรอนสัน
เล่นอะไรกันเนี่ยฮะ
เชื่อก็ลองเปิดทีวีดูสิครับ
พวกแกพูดอะไรเนี่ย พวกแกอย่ามาล้อฉันเล่นนะ
ผมก็ตายด้วยครับบรอนสัน
นี่ล้อเล่นเปล่าเนี่ย ฮะ
มาอยู่กับพวกผม
บ้าผีหลอก ฮัลโหล ผีหลอกเป็นไปได้ไงเนี่ย ฮัลโหล ฮัลโหล ทำไมมีแต่เบอร์ผีเนี่ย ฮัลโหล จองตั๋วให้พี่ด่วนเลยนะคืนนี้ไปอเมริกาด่วนเลย เที่ยวนี้เลยนะด่วนเลยอยู่ไม่ได้แล้ว
ไปไว้ก่อน
เอ๊ะ นี่แกขึ้นมาได้ยังไงเนี่ย ขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่
จะรีบขับเร็วไปไหน เดี๋ยวก็ตายหรอก เดี๋ยวก็ตายหรอก
ไป อย่ามายุ่งกับฉัน ไป ไป อย่ามายุ่งกับฉัน ไป ไป ไป
จะรีบขับเร็วไปไหน
ไป อย่ามายุ่งกับฉัน ไป อย่ามายุ่งกับฉัน ไป ออกไป ไป ไป อย่ามายุ่งกับฉัน ไป ไป อย่ามายุ่งกับฉัน ไป ไป
อ่าเดี๋ยวผมขับให้
ไป อย่ามายุ่งกับฉัน ไป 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 ไป
เป็นไงบ้างล่ะสมพงษ์สบายดีขึ้นแล้วใช่ไหมล่ะ
สวัสดีครับสารวัตร
ครับสวัสดีครับ
นี่ใครเอ่ยจำได้ไหม
จำได้ครับ สบายดีนะครับ
ข้าวต้องถามพี่มากกว่าค่ะ พี่สบายดีนะคะ
ก็ ตามสภาพที่เห็นนี่แหละครับ
หวานอีกแล้ว คลื่นไส้อ่ะ
แพ้ท้องเหรอ อุ้ย มือหนักเท้าหนักอย่างเงี้ย ใครไม่เอาเป็นแฟนหรอก
ขอโทษค่ะ นักสืบโรบิน
เป็นแฟนกับพี่ไหม
ถ้าหนูมีแฟนนะ หนูจะกระทืบให้ตายเลย
มือหนักเท้าหนักอย่างเงี้ย คงไม่เอาเป็นแฟนหรอก
สวยโหดจริงๆนะเธอเนี่ย
ยังหมวยเนี่ย ก็คงหาแฟนง่ายหน่อยนะ
เออ ลืมไป พวกเราไม่โดนเด้งแล้วนะ คนที่ทำชั่วได้รับกรรมตามสนองแล้วแหละ
ผมคิดว่าผมจะลาออกอะครับ
อ้าว ลาออกทำไมล่ะคะ ช่วยงานข้าราชการก็ดีอยู่แล้วนี่คะ
ผมเบื่อพวกอิทธิพลเถื่อน จับได้เมื่อไหร่ ก็ประกันตัวทุกทีครับ
ติดคุกไม่นาน มันก็ออกมาสร้างความรำคาญให้เราอีกอะ
เอ่อพวกเราไปก่อนนะสมพงษ์
ขอบคุณทุกคนนะครับที่มาเยี่ยมผม ขอบคุณครับที่มาเยี่ยมครับ
ข้าวจะเป็นกำลังใจให้นะคะสู้ๆนะคะ
ขอบคุณครับน้องข้าว
เจ็บมากไหมคะ
เจ็บตรงชายโครงมากเลยครับ แล้วก็ หายใจลำบากเลยครับ
แล้วข้าวจะมาเยี่ยมใหม่นะคะ
น้องข้าวครับ ผมมีเรื่องจะเล่าให้ฟัง ตอนที่ผมคลานออกมาจากรถนะครับ ผมเห็นวิญญาณสี่ตน มันมากระทืบผม จนซี่โครงหักเลยครับ ตอนที่ผมคลานออกมาจากรถนะครับ ผมเห็นวิญญาณสี่ตน มันมากระทืบผม จนซี่โครงหักเลยครับ
โยมอาตมาขอบิณฑบาตชีวิตเขาไว้เถอะ อย่าไปอาฆาตจองร้ายเขาเลย ให้ชีวิตเขาหมดไปด้วยวัยที่ไขอันตามสมควรเขาเถอะ อย่าไปช่วงชิงตัดรอนบั่นทอนชีวิตเขาเลยเจริญพร